สวัสดีครับวันนี้พบกับผมฟิลศรีสุระนะครับที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์หรือว่า Feel Good ฟิลอารมณ์ดี วันนี้มีรถดีๆนะครับผมมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รับชมกันกับ Toyota นะครับ INNOVA สองจุดศูนย์ อี ปี สองพันสิบสอง บอกเลยนะครับว่ารถคันนี้ราคาสุดคุ้มและราคาประหยัดมากๆเลยนะครับก่อนอื่นที่จะไปพบนะครับผมกับรถคันนี้ไปสัมผัสภายในทั้งภายนอกรอบคัน บอกราคากันก่อนเลยนะครับรถคันนี้ถูกมากๆ เป็นรถครอบครัวที่สุดคุ้มราคาประหยัดเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น แล้ววันนี้ไปพบกับเจ้าตัวนี้กันเลยครับผมอ่ะมาดูบรรยากาศรอบคันนะกับรถคันนี้นะครับรถ TOYOTA INNOVA สองจุดศูนย์ นะครับผมเป็นเกียร์แมนนวลนะฮะปี สองพันสิบสอง นั่นเองนะครับผมคันนี้เข้ามาใหม่และบอกเลยนะครับว่าไมล์น้อยสุดๆนะครับดูรอบคันก่อนๆเลยนะฮะตอนนี้เราจอดอยู่ริมสวนบรรยากาศกำลังดีนะครับอ่ามากันเลยนะครับผมกับรถคันนี้นะครับเป็นรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงนะครับออกจากศูนย์รถใหม่ Toyota ดีเยี่ยมเลยนะฮะนี่นะครับอ่ะดูรอบคันกันก่อนมาฝั่งนี้ครับน้องออย สวยขนาดไหนสวยแบบนี้ต้องเป็นเจ้าของแล้วนะครับเพราะราคาสุดคุ้มและราคาประหยัดมากๆเลยนะฮะรถคันนี้ดูรอบคันกันก่อนและบอกนะครับว่ารถคันนี้เป็นรถยางใหม่นะครับทั้งหมดสี่เส้นกันเลยทีเดียวนะครับรถใหม่สวยเดิมทั้งคันไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับผมนี่คือรอบคันของฝั่งนี้นะครับ อ่ะมาดูกันนะครับผมด้านหลังของรถคันนี้กันก่อนเลยนะครับกับ INNOVA ของเรานั่นเองนะครับด้านหลัง เป็นเบาะนะครับเบาะเจ็ดที่นั่งนะครับเป็นเบาะเจ็ดที่นั่งนะครับผมอ่าสามแถวเจ็ดที่นั่งนะครับผมกับรถคันนี้อ่า ข้างหลังนี่สามารถ เพิ่มเติมเบาะหรือว่าถ้าจะใส่ของขนของได้กว้างได้สบายมากๆเลยนะครับ จุดกำเนิดนะครับจากอินโดนีเซียนะครับผมจุดกำเนิดจากอินโดนีเซียนี่เลยรถคันนี้สวยเดิมสภาพดีทั้งคันเลยนะครับอยากจะเพิ่มเบาะขึ้นมา ครอบครัวมีหลายคนไปเที่ยวไหนก็ตามแต่สามารถไปได้ทุกคนเลยนะครับอ่ะดู
เดิม
เดิมๆความเดิมของรถคันนี้นะครับน็อตไม่เคยขยับเลยนะฮะ อยากให้มาสัมผัสด้วยตาของตัวเองนะครับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับดูภายในโดยรวมนะครับผม และตัวนี้นะครับจะเป็นแอร์สามตอนรับรองเย็นทั่วคันแน่นอนนะครับกับรถคันนี้นะครับนี่คือด้านหลังแล้วก็ดูห้องโดยสารแบบภาพรวมกันก่อนนะฮะอ่ะมาที่ฝั่งนี้ให้ดูฝั่งนี้กันด้วยนะครับผมฝั่งนี้ อ่าอาจจะขยับได้นิดหน่อยนะครับผมนี่ มุมนี้นะครับรถคันนี้สวยเดิมสภาพดีทั้งคันไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับออกจากศูนย์ออกจาก ในส่วนของ รถมือเดียวออกห้างป้ายแดงนะครับ ออกจากศูนย์โตโยต้าดีเยี่ยมเป็นรถใหม่เลยนะฮะนี่นะครับเจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงนะครับผมเอามาดูห้องโดยสารนะครับสำหรับรถคันนี้ด้านหลังนะครับ ตัวนี้คือด้านหลังความกว้างของห้องโดยสาร บอกเลยว่ารถครอบครัวราคาประหยัดแบบนี้สุดคุ้มอย่างแน่นอนนะครับผมภายในสะอาดสะอ้านเรียบร้อยทั้งคันนะฮะเรียบร้อยสะอาดดีมากๆเลยสำหรับรถคันนี้เจ้าของเดิมบอกเลยนะครับดูแลดีมากๆเลยอ่ะมาต่อที่ด้านหน้านะครับผมเข้ามาในส่วนของด้านในของห้องโดยสารของคนขับนะครับความกว้างความสะดวกสบายยังคงให้กับรถคันนี้และมาดูกันที่เลขไมล์เลขไมล์เลยนะครับสำหรับรถคันนี้บอกนะครับว่า โอ้โหไมล์น้อยมากๆเลยนะครับเพียงแค่ แปดหมื่นสามพัน นะครับผมแปดสิบสามเท่านั้นเองเลขสวยเลยนะสำหรับไมล์ตัวนี้นะครับผมแปดสามแปดสามนะฮะโอเค สวยงามนะครับผมภายในสะอาดเรียบร้อยเป็นเกียร์แมนนวลนะฮะนี่ ดูความสวยความเดิมของรถคันนี้นะครับยังสวยงามมากๆเลย อ่ะและก็มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะครับกับรถคันนี้ อ่ะมาดูที่ห้องเครื่องนะครับ โอ้โหนะครับผม ความเดิมความใหม่ของรถคันนี้มีดียังไงมาดูนะครับนี่นะครับในส่วนของห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องตัวนี้คือสภาพเดิมสภาพดีมากๆเลยนะครับในส่วนของ คานหน้านะครับยังคงเดิมเหมือนเดิมสภาพเดิมไม่เคยชนมาเลยนะฮะไม่เคยชนไม่เคยเกิดอุบัติเหตุไม่เคยมีน้ำท่วมมาก่อนสำหรับรถคันนี้บอกเลยนะครับว่าการันตีคุณภาพอย่างแน่นอนนี่ดูนะครับผมภายในความเดิมเพจ เดิมๆเลยนะครับผมนี่อ่ะ นะครับผมดูกันพอหอมปากหอมคอวันนี้นะฮะ ทั่วไปใครที่สนใจเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็รถคันนี้นะครับบอกเลยนะครับว่าพร้อมโอนนะครับเพราะว่าเรามี เล่มพร้อมแล้วนะครับผมนี่ ทาแดนเอาเป็นว่านะครับใครที่สนใจรถคันนี้นะครับผมผมรีวิวเบื้องต้นแบบนี้นะครับใครที่สนใจอยากจะได้รถ INNOVA คันนี้นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด สี่ หก สาม สอง นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด สี่ หก สาม สอง กับผมฟิลกู๊ดหรือว่าฟิลศรีสุรานั่นเองนะครับที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับกับรถคันนี้สภาพสวยสภาพเดิมราคาสุดคุ้มรถครอบครัวนะครับไม่เพียงแค่ แปดหมื่นสามพัน นะครับผมแปดสิบสามกิโลเมตรเท่านั้นเองแล้วก็ราคาเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเพียงแค่โทรมาในวันนี้นะครับเป็นเจ้าของได้เลยนะครับแล้วก็เล่มพร้อมโอนวันนี้ ใครที่กำลังตัดสินใจรีบเลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ